สวัสดีครับ ผมอาจารย์จิ๊บนะครับ จาก Bass Room นะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสดีๆนะครับ ได้ทดลองเสียงของเบสรุ่นหนึ่งนะครับ อยากจะมาแบ่งปันให้น้องๆ ได้เจอได้พบกับแบรนด์ยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือยี่ห้อ Bacchus นะครับ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นที่ผมเคยคุยกับคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่า Bacchus นะครับ แต่คนไทยเรียก Bacchus ก็ไม่เป็นไร ฝรั่งเรียก Bacchus ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ของรุ่น Craft นะครับ Craft Series นะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่น TF5 นะครับ STD แล้วก็ S นะครับ body เป็น Ash นะครับ Ash ก็คือค่อนข้างจะเบานะครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณสัก4โล5 4โล6นะครับ ผมจำไม่ได้ชัดเจนนะ ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ แล้วก็คอก็เป็น Maple นะครับ Maple ก็จะเป็นคอขาวนั่นเองนะครับ ที่เรารู้จักนะครับ สเปคที่ให้มาก็คือตัว nut ก็จะเป็นตัว bone ก็คือกระดูกนะครับทำให้ sustain มันค่อนข้างจะนิ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนพวก tuner ของมันก็คือตัว Machine Head นะกับ bridge ของมันเนี่ยก็เป็นของยี่ห้อโกโตะนะครับจากญี่ปุ่นนะครับผมลืมบอกว่ายี่ห้อเบส Bacchus เนี่ยเป็นยี่ห้อที่มาจากญี่ปุ่นนะครับมีหลายรุ่นที่ทำในหลายประเทศด้วย แต่ว่าตัวนี้รุ่นนี้ทำจากญี่ปุ่นนะครับส่วนในเรื่องของปิกอัพเนี่ยคือปิกอัพเนี่ยจะเป็นของ Bacchus เองครับเป็น original pickup ของเขานะครับแล้วก็สามารถตัดเป็น passive ได้ด้วย passive active ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเป็นปรับเป็นแบบเดินแบบใช้ passive อย่างเดียวนะครับ ผมจะ pan pickup ไปตรงกลางแล้วกันนะครับ เสียงมันก็จะสไตล์ passive นะมันจะไม่ค่อยแรงเนาะจะอิ่มๆลอง pan ไปข้างหลัง เสียงก็จะคมขึ้นนะครับ สไตล์ Jaco นะฮะแล้วก็ถ้าเกิด pan ตรงหน้าก็เป็น P bass เป็นปิกอัพหน้าอย่างเดียวเนาะก็ค่อนข้างเสียงค่อนข้างนิ่งเนาะนิ่งเลยล่ะ ความยาว sustain ก็ถือว่าใช้ได้นะอันนี้เป็น passive เนาะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นแบบเป็น active บ้าง โดยการขั้นแรกผมจะไว้ pan ไว้ตรงกลางทั้งหมดก่อน ทุ้มกลางแหลมอะเห็นไหมครับ มันก็จะมี character ตัว pan ก็จะไว้ตรงกลางเหมือนกัน มี character แบบ passive ทันที เสียงจะแน่นๆ แต่เวลาส่วนตัวผมเล่นผมจะเพิ่มกลางนิดนึงเพื่อให้ความกลางกระทุ้มนิดนึงและแหลมนิดนึงเพื่อให้ มันเลย แต่เวลาโซโล่ก็จะแพนหลังนิดนึง เห็นไหมครับก็อันนี้มันแล้วแต่ความต้องการเลยครับว่าเราอยากได้เสียงแบบไหนเราก็สามารถปรับให้มันตอบสนองอย่างที่เราอยากเล่นเลยครับส่วนตัวผมก็ชอบใส่เสียงกลางเยอะๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็นสเกล 34 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ neck ก็จะให้มาที่ 46 มิลนะครับ radius ของ fingerboard นี่คือ 400R นะครับสำหรับผมคิดว่าสัมผัสมันโอเคนะสำหรับเบสรุ่นนี้นะครับแต่สิ่งที่เขาให้มาแล้วรู้สึกดีเลยคือแบบลายไม้ที่มันแบบดูไฮโซมากเลยสำหรับผมนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรทำให้เป็นแบบนี้ครับแต่น่าจะแบบเคลือบด้วยสีแล้วก็แลกเกอร์อีกทีครับทำให้สีมันเป็นแบบน่าสนใจนะครับสำหรับเบสตัวนี้ก็จะมี accessory เนี่ยเป็น gig bag ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อนะครับและอีกอย่างสายที่ติดให้มาก็คือจะเป็นสายยี่ห้อ Elixir นะครับซึ่งผมใช้อยู่แล้วนะครับเบอร์เป็น 0.45 นะครับถึง 130 นั่นเองนะครับจากที่ผมลองนะครับคิดว่าเบสตัวนี้ค่อนข้างจะแบบว่า เล่นง่ายอันนี้ผมไม่ได้ set up อะไรเลยนะครับมาจากโรงงานเลยค่อนข้าง งานค่อนข้างเนียนอยู่นะครับคอคือนะครับกำลังดีนะครับผู้ที่สนใจนะสามารถไปลองได้ที่ Music Plant นะครับมีหลายสาขาเหมือนกันนะสำหรับ Music Plant เนี่ยก็คือเขาส่งมาให้ผมลองแหละอยากให้ผมลองรีวิวดูสำหรับตัวนี้นะครับจะมีอยู่ที่สำนักงานใหญ่เลยเขาจะอยู่ที่ราชพฤกษ์นะครับแล้วก็บางบัวทองแล้วก็ Zeer รังสิตแล้วก็ Seacon บางแคนะครับลองเข้าไปในเว็บไซต์เขาก็ได้ครับแล้วก็อีกไม่นานเขาจะเปิดสาขาที่ Central Eastville ด้วยนะครับลองไปติดตามดูนะครับ สำหรับเบสตัวนี้ลองดูนะครับว่าเผื่อมีใครมีโอกาสได้แวะเวียนไปลองกันนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ